มาตั้งนานคุณผู้ชม เดี๋ยว จะไปบ้านบาตร ไปดูวิธีการทำบาตรแล้วก็เขาเรียกว่าไป เรียนรู้ในวัฒนธรรมที่ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าอาจจะมีน้อย หรืออาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ต้องเดินต่อไปดีกว่า อ่ะ ถึงแล้ว ข้างหน้านี่ก็ เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์อนุรักษ์นะ ชุมชนบ้านบาตรเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำบาตรแล้วก็วิธีแนวทางในการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ขั้นตอนการทำบาตรซึ่งถือว่าเป็น งานหัตถกรรมที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า มีน้อย หรืออาจจะหมดไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวยังไง ไปดูกันข้างหน้าดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้างแล้วผมนัดคนคนหนึ่งไว้ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันฮะ เอาละฮะตอนนี้ก็อยู่กับพี่รันแล้วนะฮะซึ่งพี่รันนี้มีหน้าที่อะไรฮะในกลุ่มอนุรักษ์ป่าไทย
ครับ อ๋อผมเป็นหนึ่งผมเป็นประธานชุมชน
ครับผม
นะสองผมเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทย นะครับซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
สืบทอดกันมาได้สักกี่ปีแล้วฮะ
ก็ประมาณ200กว่าปีผมก็เป็นรุ่นที่6ของตระกูลเสือสีเสริมที่ทำบาตร
ทำไมถึงได้แบบว่าสืบสานแล้วก็อนุรักษ์บาทไทยแล้วก็ภูมิปัญญาไทยเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้มีจุดประสงค์มีจุดมุ่งหมายอะไรบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอเล่าประวัตินะครับ ความเป็นมาของชุมชนบ้านบาตร นะชุมชนบ้านบาตรเนี่ยเป็นคนสายเลือดอยุธยา นะครับซึ่งมาตั้งรกรากอยู่ชุมชนบ้านบาตรเนี่ย ประมาณ140 ปี ตรงชุมชนบ้านบาตรปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นทุ่ง ต่างคนก็ต่างมาตั้งรกรากเอา
คือตอนแรกยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรนะฮะก็มาตั้งรกรากเอานะครับสมัยก่อนก็มากันไม่กี่บ้าน
ยังไม่มีอะไรเลย
ถ้าบ้านไหนมีเตาสูบแบบโบราณเตาสูบสำหรับเป่าลมนะ แสดงว่าบ้านนั้นก็ทำบาตร แต่เข้ามากันแค่6 หรือ 7 บ้านเท่านั้น นะครับก็มาตั้งรกรากแล้วก็เกณฑ์คนในละแวกใกล้ๆมาทำบาตร จนกลายมาเป็นชุมชนบ้านบาตรทุกวันนี้ คือบาตรไทยเนี่ยอยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน นะครับพอได้อพยพมาตั้งรกรากอยู่ในก็เกณฑ์คน นะจนกลายมาเป็นชุมชนบ้านบาตรทุกวันนี้สมัยก่อนก็ตีบาตรกันทั้งหมู่บ้าน นะครับพอมาปี 2514 เราโดนวิกฤตบาตรปั๊มที่ทำด้วยเครื่องจักรนะมาตีตลาดเรา ก็เลยทำให้ชุมชนบ้านบาตรเนี่ยบางบ้านต้องเลิกอาชีพไปเลย บางบ้านต้องไปรับจ้างบางบ้านต้องไปรับจ้างไปหาอุปกรณ์หาอาชีพอย่างอื่นทำ
วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปนะครับแต่ตระกูลเราเสือสีเสริมก็ยังทำอยู่
คืออันนี้เนี่ยเป็นบาปแท้ๆ
คือขายได้ไม่ได้เราไม่สนใจ นะครับเรายึดถือคำที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพูดเอาไว้ตกทอดกันว่า อย่าทิ้งงานบาตรนะ เพราะว่าเราโตมากับบาตร บาตรเนี่ยเลี้ยงพวกเรามาจนโตเลี้ยงปู่ย่าเรามาเลี้ยงพ่อเรามาจนมาถึงรุ่นเรา นะครับเราจำคำของพ่อแม่เราพูดเอาไว้ เราก็ใครจะเลิกก็เลิก แต่เราจะทำขายได้ไม่ได้เราก็ทำ พ่อก็ไปรับจ้างทำงาน แม่ก็ขายของลูกๆก็ทำก็แกะเป็นบาทเก่าเก็บก็มีเยอะ นะครับซึ่งขายได้ ขายไม่ได้ก็มี ถ้าขายใบลูกไม่กี่ตังก็ต้องขาย นะครับสมัยก่อนพอมาปี 2514 ผมเจอท่านผอ.ชาญชัยวามะสิริ ท่านก็บอกว่าท่านจะนำทัวร์ฝรั่งเข้ามา ผมก็รวมกลุ่มกันตอนนั้นรวมกลุ่มกันได้ประมาณ10 คน
ครับผม
10 กว่าคนนะ เมื่อปี 2545 แล้วก็มีสื่อมาช่วยเรา มีนักท่องเที่ยวมาซื้อบาตรเรา ตอนนี้งานเราเริ่มขยับตัวดีขึ้น จากตีบ้านหนึ่งกลายเป็น6 7 บ้าน8 บ้านไปแล้ว
กลายเป็นกลุ่มชุมชนแล้ว
ก็จนเดี๋ยวนี้รวมตัวกันได้ประมาณ30 กว่าคนแล้ว
คือผมอยากถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกลุ่มที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีเยอะไหมตอนเนี้ย
กลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทยเนี่ยคือชุมชนบ้านบาตรมีที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวในประเทศไทย
ครับผมที่ทำบาตรด้วยมือ
ด้วยมือ
ทุกขั้นตอน
คือผมเห็นช่างที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาโอ้โหเขาทำกัน
ครับเขาก็เราก็สอนเขา จนทุกวันนี้เขาเป็นแล้ว
แล้วช่างแบบนี้เนี่ยคือกลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทยเนี่ยมีช่างที่แบบทำบาตรด้วยมืออย่างเงี้ยที่เดียวเลย
ครับ ครับ ก็คือเราสอนใครเก่งด้านไหนเราสอนด้านนั้น
อันนี้คือเปิดสอนด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเราสอนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใครที่สนใจก็
ใครที่สนใจจะมาเรียนก็ได้มาได้เลย
มาได้เลย คือ
แต่ต้องมีใจรัก แล้วก็ความอดทน
ใจอะต้องชอบจริงๆ
ต้องใจรักแล้วมีความอดทนนะถึงจะทำงานตรงนี้ได้
อย่างนี้ถ้าชาวต่างชาติมาแล้วเขาเกิดอยากเรียนรู้เขาอยากรู้วิธีการทำบาตรอยากรู้ประวัติความเป็นมาเขาก็มาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มาได้ชาวต่างชาติก็มาตีบาทเยอะแยะ ตีเสร็จแล้วก็ซื้อใบนั้นไปเลยคืออยากมาลองอยากมารู้อยากมาเห็น นึกออกไหมคือชอบในการ handmade
คือสมมุติว่าใครอยากมาฝึกใครอยากมา ค้นหาวิถีเขาเรียกว่าวิถีหัตถกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้เนี่ยก็มาหาพี่รันได้เลย
ใช่ ได้เลย
พี่รันอยู่ที่นี่แหละ
เรายินดีสอนให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม
เพราะว่าเราหน่วยงานของสสค หน่วยงานของสสคเนี่ยสนับสนุนเรา เราก็มีงบประมาณของหน่วยงานสสคเนี่ย ที่จะมาสอนให้เดี๋ยวนี้สอนไปหลายรุ่นแล้วหลายคนแล้ว
ครับผม
เก่งแล้วมีอาชีพติดตัว เขาก็หาเงินได้เก่งขั้นตอนนึงก็หาเงินได้300 400 500ได้ งานบาทเนี่ยมันเป็นงานที่แบบ มันเป็นงานที่แบบคนอื่นเขาไม่มองอ่ะมันเป็นงานที่ทำงานติดดินเนื้อตัวสกปรกเลอะเทอะแต่จริงๆแล้วมันมีเกียรติ
มีเกียรติครับ
มันมีเกียรติเราอย่าไปมองตรงนั้น คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพอเขามาดู ตอนนั้นเราก็คิดท้อเหมือนกันไม่เอาน้องอย่าไปมองแบบนั้นเลยว่ามันงานมันไม่มีงานมันงานทำบาตรงานมีเกียรติ งานที่ทำให้ บาตรได้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนา ซึ่งพระที่บวชเนี่ยก็จะต้องมีบาตรทุกรูปทุกองค์ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราทำบาตรมาแต่ละใบเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเราน่าจะภาคภูมิใจเรา
ภาคภูมิใจ
เนี่ยเขาให้ความคิดเรามาแบบนี้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง สมเด็จ พระเทพเนี่ย ท่าน พี่ได้เข้าเฝ้าท่าน แล้วก็ท่านก็ บอกว่าให้อนุรักษ์งานบาตรเอาไว้เพราะทุกวันนี้มันจะหายสาบสูญไปแล้ว
ใช่ครับ
พี่พอพี่ได้ยินคำนี้พี่ก็มีพลังขึ้นมา
มีแรงบันดาลใจ
มีพลังขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ยิ่งโอ้โหฮึดสู้จนเดี๋ยวนี้จนปัจจุบันนี้ มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นมา จาก10 กว่าคนเดี๋ยวนี้โอ้โหเป็น20 คน30 กว่าคน
มีเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยเด็กวัยรุ่นแบบว่าประมาณผมหรือว่าเด็กเล็กอย่างเงี้ยเขามาเรียนบ้างไหม มีนะ
มีรู้ว่างานบาทเนี่ยไม่ได้ค่าแรง300นะ ค่าแรง500ถึง600นะ แต่อย่าสมมติตีได้2ขั้นตอนหรือขั้นตอนหนึ่งมันอยู่ที่ความที่เราขยันเพราะงานบาทเนี่ยมันเป็นงานที่เหมาจ่าย แต่ละชิ้นแต่ละอัน ใช่ป่ะ คุณทำได้กี่อันกี่ชิ้นก็ว่าไป
อันนี้คือตัวอย่าง
ครับ
อันนี้คือบาทที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือบาทที่พระเนี่ยจะ นำใช้ไปบิณฑบาตได้เลยครับ
แล้วทำด้วยมือจริงๆ
ทำด้วยมือ
คืออันเนี้ยเป็นบาทที่สำเร็จรูปมาแล้วพูดอย่างนี้เนี่ยผมอยากเห็นแล้วอยากเห็นขั้นตอนการทำอยากเห็นสำหรับตัวหมู่บ้านนะว่าหมู่บ้านเนี่ยเขามีช่างฝีมือแล้วก็มีสมาชิกเนี่ยเยอะแค่ไหนเดี๋ยวรบกวนพี่พาไปดูได้ไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวไปดูกันเลย
เดี๋ยวรบกวน แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือส่วนข้างหลังเนี่ยคือส่วนแรกที่เขาทำกันอยู่
ครับอันนี้ขั้นตอนที่7แล้ว
อ๋อ
คือการเก็บงานรายละเอียดแล้วก็พอผ่านขั้นตอนนี้ก็มาลมดำแล้วก็ถือว่าเสร็จพิธีครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำบาตรนะฮะ ทุกๆขั้นตอนแล้วก็พาเข้าไปดูกลุ่มนะฮะหมู่บ้านนะครับที่
ชุมชนบ้านบาตร
ตอนนี้เนี่ยชุมชนบ้านบาตรนะฮะและอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนะครับเราจะไปดูกันนะว่าวิธีการ
ครับ
วิถีชีวิตนะฮะที่เขาทำบาตร แล้วความคิดของเขาเนี่ยที่มีแรงจูงใจในการอนุรักษ์นะฮะสำหรับการทำบาตรตรงนี้ไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะนี้ก็ต้องขอบคุณพี่รันด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะคุณผู้ชม
สนามบินสุวรรณภูมิ เป็นท่าอากาศยานที่ถูกออกแบบโดยเฮลมุต ยาน เปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2549 ซึ่งสนามบินแห่งนี้ทำให้ประเทศไทยเราขึ้นมาเป็นแชมป์ในภูมิภาค เพราะเป็นที่รวบรวมสถิติที่สุดในโลกไว้หลาย ๆ ด้านเช่น เป็นสนามบินที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลกถึง 20,000 ไร่ เป็นสนามบินที่มีอาคารผู้โดยสารเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก เป็นสนามบินที่มีหอบังคับการบินสูงที่สุดในโลก สนามบินสุวรรณภูมิได้มีการติดตั้งผลงานศิลปะไทย ทั้งภายในและภายนอกของอาคารสนามบิน มูลค่ารวมกันทั้งสิ้นกว่า 100 ล้านบาท เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจในบรรยากาศความเป็นไทย สนามบินสุวรรณภูมิ เป็นศูนย์กลางการบินเอเชีย เพราะมีการการันตีทางด้านคุณภาพการให้บริการ และความสะดวกสบายถึงอันดับ 10 ของโลก และบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า เมื่อปลายเดือนมีนาคม 2556 บริษัทท่องเที่ยวออนไลน์ชั้นนำของยุโรป edream.com ได้ประกาศให้สนามบินสุวรรณภูมิ เป็นท่าอากาศยานดีเด่นอันดับหนึ่งของโลก หรือ Best Airport in the World
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ชุมชน
ครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่สอง
บ้านบาตร ขั้นตอนที่2
ตอนนี้เรากำลังจักหน้างัวอยู่
อันนี้นี่เพื่อจะไปประกอบ
ไปประกอบ เขาเรียกขั้นตอนที่สองเขาเรียกขั้นตอนต่อบาทขึ้นลูก
ต่อบาทขึ้นลูกนะฮะ
ถูกต้องอันนี้เราก็จักหน้างัวไว้แล้ว
แล้วก็
นะ
นี่คือห้องที่หมู่บ้านที่เอาไว้ทำบาตร
ถูกต้องครับผม
นะฮะ นี่ก็จะมีที่ข้างในก็จะมีนั่งทำอะไรอยู่
นะ ออกไปออก ครับ
นะฮะ
นะอันนี้กงแล้ว
กง
นะครับเราได้กงแล้ว นะครับ อันนี้บาทนี่เราต้องมาต่อกันให้ครบถึง8ชิ้นนะครับ นะฮะ8ชิ้น นะครับ ชิ้นแรก ก็สร้างขอบขึ้นมาก่อน นะครับเราก็สร้างขอบขึ้นมาก่อนพอเราสร้างขอบขึ้นมานะครับเราก็มาตัดเอ็นกลาง1ชิ้น
อ่าฮะ
เอ็นข้าง2ชิ้นเป็น 3หน้างัวกีบบัวเนี่ยเขาเรียกหน้างัว
ครับผม แล้วก็เราก็ประกอบไป
ครับ4ชิ้นเป็น7แล้วก็บอสานก็ขอบเป็น8 นะครับโอเคนะฮะ
อ๋อ นี่ขั้นตอนนี้ยากนะ
ยาก
ละเอียดละเอียดมาก
เพราะว่าขั้นตอนนี้มันลำบากทุกขั้นตอน บาทแต่ทุกขั้นตอนมันเหนื่อย
คือกว่าจะได้บาทแต่ละใบนี่ยากนะ
มันยาก นะครับอันนี้ก็เป็นฝาถัง ฝาน้ำมัน นะครับ
ขอลองได้ไหมฮะ
ได้
ได้นะ
โอเค
แต่ผมขอลองหน่อย ว่าเป็นยังไงประมาณไหน
เอาเลย นั่งได้นะ
อันนี้คือผมต้องจับอย่างนี้
ตี ถูกต้อง
แล้วก็ใช่ไหมฮะ
ตีไปเนี่ยตีตามตะเข็บเลยตี
ตีเลย
ตีให้โดนกระล่อน นั่นละถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
บอกเลยยากจริง
ถูกต้องจับให้มันแน่นๆ
เพราะว่า
โอเค อ้าวโอเค เอาละแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง นะครับ ตอกถูกต้องอย่างนั้นละถูก
คือ
ใช่
ได้บาทแต่ละใบเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะฮะ
ตบอีกหน่อยตบอีกหน่อยให้มันแน่น นะครับ
แล้วก็นี่ถ้าเกิดเดี๋ยวเห็นข้างหลังนี่มีชาวต่างชาติเขาสนใจด้วย
ถูกต้องถูกต้องเข้ามาดูวิธีการทำ
เขามาดู พูดจริงบ้านเขาไม่มีนะบ้านเขาไม่มีแน่นอนนะฮะแล้ว
บ้านก็ไม่มี
คือจะมีคนแบบนี้เนี่ยเยอะพวกฝรั่งเนี่ยเขาชอบ
โอเค พอเราตอกหมดมุมตรงนี้แล้วใช่ป่ะตอนนี้เราก็หันมาเล่น เอ็นกลางเอาเราตอกทับเข้าไป
เอ็นกลางเหมือนเดิมแต่ว่าเราตอกเข้าไป
ถูกต้องถูกต้องอย่าเพิ่งให้มันโดนกันหลอดค่อยๆขยับเอาตี โอเค โอเค
Test
โอเค โอเคพอแล้วพอแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็มาเล่นตรงหน้านี้ล้ม
เหมือนเดิม
ล้ม
อันนี้คือเรียบร้อยตีตะเข็บหมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่ะ
มาเอาละเดี๋ยวพี่จะหัก
อันนี้คือขั้นตอนที่
ครีมหักเหล็กมีไหม ขั้นตอนที่สอง
สอง
เรา
คือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะอันนี้
ทั้งหมด8ขั้นตอน
8ขั้นตอนอันนี้แค่ขั้นตอนที่สองเอง
ขั้นตอนที่สอง
โอ้โห
ถูกต้อง
บาทลูกนึงนี่ทำนานไหมทำนานไหม
ก็บาทลูกหนึ่ง ตอนนี้บาทใบหนึ่งเราใช้เวลาวันหนึ่งก็เสร็จ
วันหนึ่ง
แต่
รวมลงดำลงควันด้วย
รวมทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าหน้าวัว นะครับ หน้าวัวมันเข้าไม่ยาก มันง่าย
และอันนี้คือชีวิตแบบว่าชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่แต่ละวันนี้เขาก็นั่งทำบาตร
ถูกต้องเขาก็มี
เพราะว่าสืบกันมาแล้ว
สืบกันมายาวอย่างยาวนาน
ไม่อยากทิ้งจริงๆ
เราทิ้งไม่ได้มันเป็นอาชีพเรา เราต้องการให้บาตรเนี่ยมันอยู่คู่กับพระพุทธศาสนา ใช่ป่ะตัวเราถึงต้อง ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ
คือบางทีเนี่ยความสุขอยู่ที่ใจจริงๆนะ
มันอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจไม่ว่าอาชีพอะไรก็ทำให้คุณมีความสุขได้นะถ้าเกิด
คุณมีเงินทองเท่าไหร่เท่าไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณจะมาหาความสุขมาซื้อความสุข
แต่ถ้าคุณ
มันหาไม่ได้
ดูไว้นะคุณผู้ชมความสุขอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่เงินเสมอไป
ถูกต้อง
เงินอาจจะซื้อความสบายได้แต่อาจจะซื้อเรื่องของจิตใจไม่
ใช่ ถูกต้องก็เหมือนกับชีวิตคนทั่วไปอ่ะ
ได้
ใช่ป่ะเราทำงานตรงนี้เรามีความสุข
Possible for her to sit down and maybe.
โอเคเดี๋ยวโชว์อ่ะเอามาอยากลองมา
เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ชาวต่างชาตินะก็ชอบแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้เหมือนกันเดี๋ยวดูดิดูเลยนี่กันสดๆเลยนะ ปึ๊บ อย่างที่เราได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของชาวบ้าน คือจริงๆแล้วพวกเขาก็มีความสุขนะพี่นะใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาก็มีความสุขกับอาชีพเขา นะครับก็คือการทำบาตร แต่ถ้าถามว่าเราจะทิ้งอาชีพนี้ไหมเราก็ไม่ทิ้ง นะเพราะว่าอาชีพนี้มันเลี้ยงเราเลี้ยงพวกเรามา จนโตจนถึงทุกวันนี้แล้วทุกวันนี้เราก็ส่งลูกเราเรียน จนจบ ปริญญาตรี ก็มีหลายคน นะครับที่ยึดอาชีพนี้ แต่อาชีพตรงนี้ไม่น่า จะทิ้งไป น่าจะอนุรักษ์เอาไว้ให้อยู่ให้สืบทอดต่อไปต่อรุ่นลูกรุ่นหลานเรา ถามว่ารายได้เป็นยังไงมันก็ พอได้ พออยู่ได้ นะครับเพราะว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียง นะใช้ชีวิตแบบ ก็ค่อยใช้เงิน นะไม่ใช่ใช้วันหนึ่งได้600ก็ใช้ให้หมด600มันไม่ได้ เขาก็ต้องมีเก็บ
เขาเรียกว่า ใช้ให้พอเก็บให้พออาชีพไหนก็มีความสุขได้
ใช่ถูกต้องมันอยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา อยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่เราปฏิบัติ
ไงต้องขอบคุณพี่ด้วยนะ
อืม
ฮะขอบคุณมากแล้วก็สิ่งดีๆแบบนี้แหละ เราก็จะเก็บไว้
อืม
แล้วเราเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนแล้วกันในการ
อืม
ถ่ายทอด เรื่องราวดีๆแบบนี้
อืม
ให้กับรุ่นต่อๆไปลูกหลานแล้วก็เพื่อนๆพี่น้อง ขอบคุณครับ ศิลปะการทำบาตรคงสูญสิ้นไป หากวันนี้เรายังลืมคุณค่าของชิ้นงานอันวิจิตรศิลป์ ที่ร้อยเรียงความรักและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา หากวันนี้ลูกหลานเรายังคงลืมถึงความสำคัญ สิ่งดีๆที่ควรอนุรักษ์ไว้ ก็คงจะหมดไป
ผัดไทย เดิมมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเวียดนาม และได้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยพ่อค้าชาวเวียดนาม สมัยนั้นเป็นที่รู้จักกันในนามก๋วยเตี๋ยวผัด หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ตามชื่อของประเทศเรานั่นเอง และได้มีการปรับรสชาติให้ใกล้เคียงกับอาหารไทยอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบัน ผัดไทยได้มีการปรับเปลี่ยนการปรุงอาหาร เพื่อทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยห่อไข่ ผัดไทยปู ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยมันกุ้ง หรือแม้แต่การใช้เส้นจันทร์และวุ้นเส้นแทนเส้นผัดไทย นับว่าเป็นการนำมาประยุกต์ได้อย่างสร้างสรรค์เลยทีเดียว ปัจจุบันนี้เราสามารถหาร้านขายผัดไทยได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นร้านข้างทาง ข้างถนน อย่างร้านแผงลอย ร้านรถเข็น ไปจนถึงในห้างสรรพสินค้าดังๆ ก็ยังมีผัดไทยให้หาซื้อหาทานได้เช่นกัน หากจะพูดถึงร้านผัดไทยที่คนทั่วไปรู้จักเป็นอย่างดี คงไม่พ้นร้านผัดไทยทิพย์สมัย หรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีคือ ผัดไทยประตูผี ซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่และเปิดมายาวนานกว่า 40 ปี แต่ก็ยังสามารถคงรสชาติที่อร่อยมาได้จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากความอร่อยและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย จึงทำให้ผัดไทยอยู่ในอันดับที่ 4 จากการจัดอันดับอาหารไทยถูกใจคนทั่วโลก เลยทำให้ผัดไทยเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยและคนต่างชาติเป็นอย่างมาก และด้วยเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวของอาหารไทยที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งอดีต จึงทำให้ผัดไทยกลายมาเป็นหนึ่งในอาหารที่มีคนรู้จักไปทั่วโลก